เอานะครับ
ค่ะ
ไปกันที่ข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในมือนี้ครับ หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนครับ จัดพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ไปเริ่มต้นกันที่หอประชุมโรงเรียนสว่างแดนดิน ตำบลสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ นายชยุทธวงศ์วณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนายชัยมงคล ชัยรบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตหาครับ นายสมศักดิ์แป้นถนอม ปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกลนคร นายอำเภอสว่างแดนดินครับ และก็หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรอำเภอสว่างแดนดิน และก็อำเภอซองดาว เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไร่ครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง แปลง เนื้อที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบหก ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาครับ
โดยที่หอประชุมศาลาประชาคมอำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย นายอนุพงษ์คำผู้แก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดเลย จำนวน เจ็ดสิบสอง ฉบับ และกล้าไม้ กล้าไม้ที่มีค่าเนาะค่ะ กล้าไม้มีค่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ต้น ตามโครงการมอบโฉนดเพื่อการเกษตร จำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ฉบับโดยมีนายเกรียงศักดิ์ประกอบศรีปฏิรูปที่ดินจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเลย และเกษตรกรเข้าร่วมพิธี
ซึ่งจังหวัดเลยครับได้จัดกิจกรรมการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรและก็ฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแก่เกษตรกร ประกอบด้วยครับกิจกรรมการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเฉลิมพระเกียรติจำนวน เจ็ดสิบสอง ไร่ เจ็ดสิบสอง แปลง เนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ครับ แล้วก็กิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้ก่อนมอบโฉนดเพื่อการเกษตรและก็การรับมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรนี่จำนวน เจ็ดสิบแปด ไร่ เจ็ดสิบแปด แปลง เนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ไร่ครับ
มาที่บึงกาฬค่ะ นายนครสิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร จำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ฉบับ โดยมีนายภูมิชัย วิเศษสา นายอำเภอศรีวิไล พร้อมกับนางสาวสงกรานต์ตะนนท์ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดบึงกาฬ ส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่วนราชการในอำเภอศรีวิไล ตลอดจนผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเกษตรกรในพื้นที่ ร่วมในพิธี และก็รับมอบโฉนดเพื่อการเกษตร ณ หอประชุมอำเภอศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ครับผม